กฎแห่งกรรมวันนี้ขอเสนอเรื่อง กรรมที่ทำให้ต้องยากจนในวัยเด็ก แล้วกลับมาร่ำรวย เมื่อเติบโตขึ้น เศรษฐีระดับโลกหลายคนเคยยากจนมาก่อนค่ะ และไม่ใช่ยากจนธรรมดา บางคนเช่นวอร์เรน บัฟเฟ่ ถูกบีบให้ออกมาทำงานหาเงิน จุนเจือครอบครัวตั้งแต่10 ขวบ แล้วจึงใช้ความสามารถเฉพาะตัว สร้างความร่ำรวยให้ตนเองในภายหลัง และอย่างที่พวกเขามีกรรมแต่หนหลังแบบไหน ที่ทำให้ต้องยากจนข้นแค้นในวัยเด็ก แล้วก็กลับมาร่ำรวย เมื่อเติบโตขึ้นมาได้ หากความเชื่อแบบพุทธที่ว่าการให้ทานมีผลเป็นความร่ำรวย เหล่ามหาเศรษฐีก็น่าจะเคยให้ทานมามากมิใช่หรือ และเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็สมควรมั่งคั่งมาตั้งแต่เด็กจึงจะถูกสิ และคำตอบก็คือ ความหมายแบบเผินๆของคำว่ารวย คือได้มากหรือมีมาก ส่วนความหมายเผินๆของคำว่าจน ก็คืออัตคัดขาดแคลนฝืดเคือง มีไม่พอกินพอใช้ สำหรับคำตอบต่อไปนี้ ก็จะเล็งเห็นเฉพาะสุดโต่งสองขั้ว นั่นก็หมายถึงกรรมที่ทำให้จนมากกับรวยมาก เพื่อจะได้ตอบอย่างตรงประเด็นว่าทำไมบางคน จึงสุดอัตคัดขัดสน และแปรเป็นมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ในภายหลังในชาติเดียว กรรมที่ให้ผลเกี่ยวกับความยากดีมีจนนั้น ไม่เรื่องง่ายอย่างที่หลายคนคิดค่ะ ไม่ใช่ให้นิดหน่อย แล้วรวย และสำคัญคือไม่ใช่คน แค่กรรมเก่าค่ะที่มีส่วนกำหนดวิธีใช้ชีวิต ทั้งหมดมีส่วนให้ผลกับฐานะได้ทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม เมื่อเราพูดถึงกรรมหลักที่เคยทำไว้ในอดีต ก็อาจจะต้องแยกแยะกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าทำอะไรมากๆแล้ว จึงให้ผลเป็นไปเกิดในภพแห่งความอัตคัดหรือภพแห่งความมั่งคั่ง และเมื่อแจกแจงอดีตกรรมแล้ว ก็จะค่อยๆลงรายละเอียดปัจจุบันกรรมเป็นลำดับต่อไปค่ะ กรรมหลักๆที่ทำให้ยากจนมาก ได้แก่ข้อที่1ความตระหนี่ถี่เหนียว ความตระหนี่ถี่เหนียวก็หมายถึง ให้ได้ก็ไม่ให้ หรือแม้สมควรให้ก็หวงไว้ ยื้อไว้ เช่นหนี้ของตัวเองแท้ๆ สมควรต้องใช้แต่ก็เสียดาย อยากดองไว้เป็นของตนเอง ก็อย่าว่าแต่จะคิดถึงเรื่องแบ่งปันหรือเจือจานเลยค่ะ ทั้งชีวิตกลัวแต่ว่าใครจะมาเอาเปรียบตน หรือกลัวแต่ว่าตนจะไม่ได้เปรียบใคร ผลแห่งการตนีเกินเหตุ มันก็หมายถึงการเป็นผู้อัตคัดเกินเหตุเช่นกันค่ะ แรงน้ำใจในการนี้ ก็จะให้ผลเป็นความแล้งทรัพย์ในชาติถัดไป กรรมอย่างที่สอง ละโมบโลภมาก ขั้นรุนแรง การละโมบโลภมากขั้นรุนแรงนั้นค่ะ ก็หมายถึงโลภจัดขนาดผิดศีลข้อที่ว่าด้วยการลักทรัพย์ได้เลยค่ะ หรือการฉ้อโกงทรัพย์ โดยปราศจากความละอาย ผู้ที่ทำความวิบัติชิบหาย ให้แก่ทรัพย์ของคนอื่นนั้น ย่อมรับผลเป็นความพินาศแห่งทรัพย์ของตนเช่นกันค่ะ แม้ว่าการให้ทานในอดีต จะได้บันดาลทรัพย์ไว้มาก ทรัพย์นั้นย่อมถึงความวิบัติได้ อาจจะในระดับให้เกิดความเจ็บใจรุนแรง หรืออาจจะในระดับให้ตกยาก แบบฉับพลันทันด่วน ก็ขึ้นอยู่กับความหนักเบาแห่งกรรม ของอทินนาทานอันเป็นตัวต้นเหตุค่ะ และนอกจากนี้ยังมีกรรมปลีกย่อยนะคะที่ทำให้ยากจนได้อีกมากมายนับไม่ถ้วน ก็ขอยกตัวอย่างพอให้เห็นภาพชัดๆค่ะ เช่นในภาวะสงครามที่ต้องคิดทำลายล้างศัตรู บางทีก็ใช้วิธีล้อมเมือง ตัดข้าวตัดน้ำคนทั้งเมือง เพื่อบีบให้เจ้าเมือง และหากทำอย่างนี้สัก 2-3 หน โดยไม่เห็นใจลูกเด็ก เล็กแดงก็มีสิทธิ์ไปเกิดในถิ่นฐานกันดารหรือทรมานกว่านั้น นั่นก็คือเกิดในถิ่นฐานอุดมสมบูรณ์ทว่าไม่มีสิทธิ์กิน ไม่มีสิทธิ์ใช้ อัตคัดเหลือจะทานทน และต่อไปเราจะพูดถึงส่วนกรรมหลักๆที่ทำให้ร่ำรวยมากๆนั่นก็ได้แก่ข้อที่1ความมีนิสัยใจคอเผื่อแผ่ ความมีนิสัยใจคอเผื่อแผ่นั้นก็คือ เอาแต่คิดให้ผูกใจอยู่กับการให้ เคยชินกับการเป็นผู้ให้ค่ะ ขนาดตัวเองไม่มี ก็ขวัญขวาย กระวนกระวาย อยากหามาช่วยเหลือคนกำลังตกทุกข์ได้ยาก ตลอดชีวิตมีแต่ใจอยากเจือจาน กลัวแต่ว่าคนอื่นจะมีไม่พอ กระทั่งลืมว่าตัวเองจะมีพอไหม ผลแห่งการใจดีเกินธรรมดา มันก็คือการเป็นผู้มีทรัพย์มากเกินกว่าชาวโลกทั่วไปเขา และข้อที่สองก็คือการละอายต่อบาปอย่างยิ่งยวด การละอายก็คือการยอมอดตายดีกว่าคิดคดโกง ผู้ไม่คิดเพ่งเล็งเอาทรัพย์ผู้อื่นโดยมิชอบ ย่อมรับผลเป็นความสวัสดีแห่งทรัพย์ แม้ความตนีในอดีตอาจก่อให้เกิดทรัพย์เพียงน้อย ทว่าทรัพย์นั้นก็จะอยู่ทน ไม่วิบัติไปด้วยภัยธรรมชาติ หรือภัยจากมือโจร และนอกจากนี้ยังมีกรรมปลีกย่อยที่ทำให้ร่ำรวย ได้อีกมากมายนับไม่ถ้วน ก็ขอยกตัวอย่างพอให้เห็นภาพ เช่นการชี้ช่องคนอื่นรู้จักให้ทำมาหากิน ช่วยให้เขาเป็นผู้ฉลาดในธุรกิจ กับทั้งมีใจใหญ่ คิดเผื่อแผ่กลยุทธ์ให้กับคนทั้งประเทศ หรือทั้งโลก หากการเผื่อแผ่ของเขาเป็นไปโดยบริสุทธิ์ ปรารถนาให้คนทั้งแผ่นดินอยู่ดีกินดี มีชีวิตที่เป็นสุขขึ้น บุญที่ทำนี้ก็มีสิทธิ์นำให้ไปเกิดในถิ่นฐานอุดมสมบูรณ์ หรืออย่างน้อย แม้เกิดในถิ่นฐานแห้งแล้งด้วยบาปบางประการ เขาเหล่านั้นก็จะมีกินมีใช้ เหนือกว่าคนที่อยู่แวดล้อมทั้งหมดตั้งแต่เกิด อีกทั้งฉลาดในการหา ฉลาดในการเก็บ และฉลาดในการใช้เป็นอย่างยิ่ง และเมื่อเราแยกให้เห็นเป็นเรื่องๆเช่นนี้ คุณเองก็คงพอมองออกว่าในชีวิตเดียว คนเราอาจสร้างทั้งเหตุที่ทำให้ยากจน และเหตุที่ทำให้ร่ำรวยได้ ไม่ใช่ว่าทำทานมากแล้วเป็นปัก ว่าเราเกิดใหม่จะได้สบายตั้งแต่ต้น ต้องดูด้วยว่าทุ่มเททำแต่ไหนมา ตลอดไปหรือเปล่า และเคยก่อบาปไว้ทวงความเจริญเพียงใดด้วย เพื่อให้เห็นชัดเจน ก็ขอแยกแยะบุญที่ทำให้รวย เป็นข้อๆดังนี้ค่ะ บุญเก่าที่ส่งไปเข้าท้องคนรวย ข้อที่ 1 เคยงดเว้นบาปชนิดที่ให้ผลเป็นความอัตคัดขณะเกิด เช่นชาติใกล้ไม่เผาบ้านไล่ที่ใคร ทั้งที่มีสิทธิ์ทำด้วยอำนาจบาตรใหญ่ ข้อที่ 2 เคยผูกพันกับพ่อแม่ ที่กำลังอยู่ในฐานะร่ำรวย เช่นชาติอันใกล้ให้ทานอุปถัมภ์และมีความเอ็นดูกันมา แต่ก็อาจเคยเป็นศัตรูกันมาก็ย่อมได้ โดยเฉพาะถ้าเคยสาปแช่งอาฆาต ว่าจะจองเวรกันอย่างเหนียวแน่น พอมาเกิดเป็นลูก ก็เป็นลูกทรพี เหี้ยมเกรียมขนาดจ้างฆ่าพ่อแม่ เพื่อแย่งสมบัติ ข้อที่ 3 มีบุญพอจะเสวยสุขล้นหลามตั้งแต่แรกเกิด เช่นผู้ให้ก่อน โดยผู้รับไม่จำเป็นต้องเคยมีบุญคุณกับตน เป็นผู้คิดอุปถัมภ์สมณะ ซึ่งไม่อยู่ในฐานะเลี้ยงดูตนเองได้ ผลที่ได้ตอบแทนจากธรรมชาติ จึงเป็นการมีผู้ดี เมื่ออยู่ในฐานะที่ไม่อาจเลี้ยงดูตนเองได้เช่นกัน บุญเก่าที่ทำให้ได้รับมรดก เคยเป็นผู้ยกผลประโยชน์ใหญ่ของตนให้คนอื่น ด้วยน้ำใจการุณ ไม่ใช่เพราะถูกบีบบังคับ และเคยเป็นผู้เคยมอบสมบัติ ให้แก่ผู้สมควรได้รับ หรือมอบวัตถุอย่างใหญ่ มอบที่ดินให้เป็นประโยชน์แด่สงฆ์ ก็ขอให้คำนึงว่าสงฆ์นั้นเป็นนาบุญอันยิ่ง เมื่อมอบให้สงฆ์ จึงสมควรแก่การรับมรดกใหญ่ ในอนาคตเช่นกัน บุญเก่าที่ทำให้ได้ลาภก้อนใหญ่ ข้อแรกเคยเป็นผู้ให้ลาภลอยแก่คนอื่น โดยที่เขาไม่คาดฝัน หรือโดยที่ตนเองก็ไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนล่วงหน้า เมื่อพบเห็นใครน่าช่วยเหลือก็ช่วยเลยทันที เมื่อทำให้คนอื่นได้รับลาภ ก็ย่อมสมควรแก่การเป็นผู้รับลาภในอนาคต ลาภที่ให้ผู้อื่นไม่จำเป็นต้องมากมายค่ะ แต่อย่างน้อย ก็ต้องทำให้เขายินดีปรีดา หรือทำให้เขารอดจากภาวะยากลำบากแบบฉับพลันทันที ลาภที่ได้รับอาจมาจากหลายทางโดยไม่คาดฝัน อย่าแค่ไปคิดถึงการถูกลอตเตอรี่นะคะ ประเภทอยู่ดีๆมีเงินโอนเข้าบัญชีหลายแสน แบบสืบหาต้นตอไม่เจอ แจ้งธนาคารตรวจสอบแล้วก็ไม่รู้ความเป็นมา อันนี้ก็เคยเกิดกรณีพิลึกพันนี้มาแล้วจริงๆค่ะ และข้อที่สองเคยเป็นผู้ตั้งใจ ให้คนอื่นดีใจกับการได้รับของขวัญของกำนัน โดยที่ไม่คาดฝันมาก่อนเลย ก็มีมากนะคะพวกชอบเซอร์ไพรส์ชาวบ้าน โดยไม่เปิดโอกาสให้รู้เนื้อรู้ตัว หวังว่าจะเห็นเขาตื่นเต้นยินดีสุดขีด ความหวังชนิดนั้น ถ้าทำให้เขา สำเร็จก็เป็นผลลาภลอยก้อนใหญ่ได้เช่นกัน โดยเฉพาะทางยิ่ง ถ้ารู้ว่าใครอยากได้อะไรมานานแล้ว รู้ว่าชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หากได้สิ่งนั้น นั่นแหละตรงเป้าอย่างจังทีเดียว บุญเก่าที่ทำให้ค้าขายได้กำไรเสมอ เคยให้ความหวังแก่สมณะ ว่าจะถวายสิ่งโน้นสิ่งนี้ ตกปากรับคำ และภายหลังนำมาถวายตามสัญญา แต่ให้ยิ่งขึ้นกว่านั้นก็คือท่านต้องการเพียงหนึ่ง แต่นำของที่ท่านประสงค์มาถวายเป็น10อย่างนี้ ถ้าเก่งไว้ว่าจะทำยอดให้ถึงเป้าสักล้าน ก็อาจพุ่งพรวดทะลุเป้าไปหลายเดียว พูดง่ายๆก็คือโชคช่วย แม้ฝีมือไม่ได้ดี เล่ห์เหลี่ยมธุรกิจไม่ได้มากกว่าพ่อค้าใกล้ละแวกก็ตาม ข้อนี้พระพุทธเจ้าเคยตรัสแนะนำไว้เป็นกรณีค่ะ จะทดลองก็ไม่เสียหายอะไร สำหรับหลายคนที่ไม่มีบาปเก่ามาเป็นอุปสรรค ก็น่าจะเห็นผลทันตาในชาตินี้ได้เลยค่ะ